สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องทาง YouTube เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ พบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหานะคะรถไว้ใช้งานนะคะ ก่อนปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ตอนนี้ที่เพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ เป็นรถสวยคัดเกรด A เลย ตอนนี้ส้มโอนะคะ อยู่นะคะที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์เราเลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอพามาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถใช้งานนะคะ ก่อนช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นทั้งรถนะคะ เน้นนะคะบรรทุกสัมภาระนะคะ เน้นใช้งาน เน้นโดยสารนะคะ บอกเลยว่าแบรนด์ยอดนิยมด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถนะคะ รีบติดต่อเลยนะคะ ตอนนี้มีรถให้เลือกเป็นจำนวนมากสำหรับวันนี้นะคะส้มโออยู่กับรถนะคะ เท่ๆด้านหลังนี้เลยนะคะ เป็นรถนะคะแบรนด์ยอดนิยม เป็นรถกระบะนะคะแบรนด์โตโยต้าสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยส้มโอก็พามาดูนะคะ รถนะคะของเพชรยนต์รถสวยๆ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เน้นนะคะทั้งในส่วนของความเท่นะคะ สีหายากด้วย แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโออยู่กับรถกระบะคันนี้เลยนะคะ เป็นรถกระบะยอดนิยมสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะคะคันนี้ก็เป็นรุ่นรองท็อปนะคะ ปี สองพันสิบหก บอกเลยว่าเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าที่มองหากระบะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ รีบโทรติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบหก ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับนะคะคันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้น บอกเลยว่ารถเพชรยนต์ทุกคันนะคะ เน้นโครงสร้างแท้เดิมนะคะ เป็นรถคัดเกรดด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นในส่วนของตัวรายละเอียดโฉมหน้านะคะ ก่อนเปลี่ยนนะคะ เป็นโฉมหน้าหล่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นโฉมหน้าเดิมอยู่ แต่ก็ยังเป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ เป็นโฉมหน้ายอดนิยมสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นโฉมหน้านะคะ โครเมียมนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเอกลักษณ์นะคะ แบรนด์โตโยต้านะคะ ชัดเจนแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ สีดำดุนะคะ สีหายากด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่ทสันฐานหนึ่งเก้าสามนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ รีบโทรติดต่อเลย มาพร้อมกับในส่วนของตัวชุดโคมไฟนะคะ เอกลักษณ์นะคะ เป็นตัวไฮลักซ์นั่นเองสำหรับในชุดโคมไฟนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ multi-reflector นะคะ ได้ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดโคมเดียวกัน มาพร้อมกับในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกับตัวเส้นโครเมียมตกแต่งนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับตัวโฉมหน้าปี สองพันสิบหก เลย คันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะเป็นรถกระบะยอดนิยมนะคะ ดีไซน์มาค่อนข้างไม่ตกรุ่นนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับการดูแลเนี่ยแบรนด์โตโยต้านะคะ ค่อนข้างดูแลง่ายด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะคะเป็นกระบะสี่ประตูนะคะเน้นการใช้งานนะคะก็ทั้งโดยสารทั้งบรรทุกนะคะก็แนะนำเลยสำหรับรายละเอียด body ด้านข้างนะคะรถมีการเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีร่องรอยเลยสำหรับรถสีดำนะคะก็ต้องค่อนข้างดูแลดีนิดนึงนะคะเพราะว่าจะเกิดร่องรอยได้ง่ายนะคะแต่ว่าตรงนี้เราก็จะมีการขัดเคลือบเงาขัดสีนะคะอย่างตัวแก้มข้างนะคะไม่มีร่องรอยรอยเชื่อมนะคะไม่มีรอยห่างเลย มาต่อกันที่ด้านล่างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัวยางนะคะ D-Stone นะคะเป็นตัวยางปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้เป็นยางเดิมมากับตัวรถนะคะสำหรับการดูแลนะคะตรงนี้เราจะทำการเปลี่ยนให้นะคะเพราะส่วนใหญ่ยางเดิมนะคะถ้ามีการเสื่อมสภาพนะคะของเราก็จะมีการเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยมาพร้อมกับแม็กนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะเป็นยางปี สิบเจ็ด นะคะอันนี้ก็เป็นยางเดิมมาอย่างที่แจ้งไปแม็กก็อันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วมาดูในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะภายในนะคะตัวโช้คนะคะเดิมๆเลยนะคะเน้นโครงสร้างนะคะตัวรถเพชรยนต์ทุกคันนะคะรับประกันเลยไม่มีชนนะคะตัวน็อตยึดนะคะไม่มีขยับนะคะสำหรับโครงสร้างภายในนะคะก็คือยังเดิมๆอยู่นะคะเม็ดอาร์คกิบยึดนะคะ สำหรับด้านล่างนะคะเอกลักษณ์ก็จะมีตัวอักษรโลโก้ Hilux นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว Prerunner นะคะเป็นตัวยกสูงนั่นเองนะคะเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีบันไดข้างนะคะอันนี้จะเป็นตัวบันไดพลาสติกนะคะติดมากับตัวรถเลยนะคะแข็งแรงทนทานนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวแผ่นรองนะคะเบ้ามือจับนะคะของ Toyota นะคะติดมาให้เรียบร้อยแล้วติดฟิล์มรอบคันนะคะมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์สำหรับคิ้วกันศาสตร์นะคะก็เป็นแท้เดิมโรงงานเลยนะคะจะมีหมุดยึดด้านในด้วยนะถือว่าเพิ่มนะคะในส่วนของความแน่นนะคะให้กับ เกี่ยวกับตัวคิ้วเลย สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นตัวรุ่นรองท็อปนะคะจะมาพร้อมกับในส่วนของระบบนะคะ auto alarm นะอันนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ความปลอดภัยนะคะมาพร้อมกับกระจกแท้เดิมนะคะอันนี้ก็เป็นของ Toyota แท้เดิมเลย สำหรับ body ด้านข้างนะคะถือว่าโอเคเลยนะคะคันนี้สำหรับฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะคะเป็นตัวเครื่องดีเซลนั่นเองนะคะก็สำหรับเครื่อง สองจุดสี่ นะคะก็เป็นเครื่องค่อนข้างนะคะประหยัดน้ำมันนะคะถ้าเทียบในรุ่นรถกระบะนะคะก็การกินน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่อยู่ใน rate ปกติเลยแล้วก็สำหรับนะคะ body ด้านหลังนะคะอันนี้ให้ดูรายละเอียดของไฟเลยนะคะกรอบไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะเดิมๆเป็นไฟหลอดไส้นะคะสำหรับด้านหลังนะคะบันไดหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะคะให้ถึงสองจุดเลยนะคะเป็นเซ็นเซอร์ถอยนะคะเวลาลูกค้าถอยเนี่ยก็จะได้ยินเสียงสัญญาณนะคะแล้วก็ข้างบนนะคะก็จะมีในส่วนของตัวตาโลโก้นะคะติดมานะคะบอกรุ่นด้วยเป็นตัว Hilux นะคะรุ่นตัว E เป็นโฉม Revo นั่นเองสำหรับนะคะ ด้านหลังนะคะฝาท้ายนะคะก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามนะคะอันนี้ให้เช็คได้เลยนะคะเป็นของแท้เดิมนะคะ Toyota เขาจะมีบอกสัญลักษณ์อยู่ สำหรับแม็กไลเนอร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแม็กไลเนอร์กัน อ่า สำหรับแม็กไลเนอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานปกตินะคะ แต่ว่าทางเพชรยนต์เราก็จะมีการปรับสภาพล้างทำความสะอาดให้นะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวยึดนะคะ ทั้ง สี่ จุดนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นตัวยึด เผื่อว่าเวลาเราจะเน้นนะคะ ในการบรรทุกนะคะ แล้วก็จะต้องมีการยึดเชือกนะคะ อันนี้ก็สามารถนะคะยึดได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแม็กไลเนอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสะโพกนะคะตัวน็อตนะคะ หรือว่าเป็นในส่วนของตัวเชื่อมนะคะ ของตัวน็อตเนี่ยเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ สังเกตได้เลย สำหรับตัวนะคะ แม็กไลเนอร์นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูถาดนะคะ ในส่วนของตัวใต้แม็กไลเนอร์บ้างนะคะสำหรับใต้นะคะแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยนะคะ ไม่มีสนิมเลย อาจจะต้องมีการล้างทำความสะอาดบ้างเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็ให้ดูในส่วนของเน้นโครงสร้างนะคะ แท้เดิมเลยนะคะ ก็แข็งแรงทนทานนะคะ ยึดติดทนนะคะ ก็คือตัวด้านหลังเนี่ยฝากระโปรงด้านหลังยังแข็งแรงทนทานอยู่นั่นเองนะคะ รถปี สิบหก เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกด้านเลยนะคะสำหรับตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์นะคะ Prerunner เป็นตัวยกสูงนะคะ ให้ดู อันนี้ก็เป็นตัวรุ่นเขานะคะ เป็นตัวรุ่นยกสูงเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวคัสซีกันบ้างนะคะสำหรับตัวเลขคัสซีนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ด้านหลังนะคะสำหรับนะคะตัวโครงสร้างหรือว่าด้านหลังเองนะคะ ก็คือเดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวซุ้มล้อ ตัวน็อตยึดนะคะ ข้างในนะคะ ตัว เกี่ยวกับตัวเครื่องนะคะ หรือว่าเป็นช่วงล่างนะคะ เดิมๆเลย แต่ว่าตรงนี้ก็จะมีการปรับล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ จะมีตัวแหนบนะคะ ยึดด้านหลังด้านในมาด้วยนะคะ ตรงนี้ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวกระบะสี่ประตูนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็คือเน้นทั้งการโดยสารได้ด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูภายในด้านหลังกันนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ พื้นที่กว้างๆเลยนะคะ นั่งได้สามคนนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเบาะนะคะ อันนี้เป็นแบบเบาะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ลายแบบลายไม้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับภายในนะคะ ก็จะมีการทำสปาทำความสะอาดให้ปกติ ด้านหลังนะคะ จะมีแผ่นสครับเพจนะคะกันรอยติดตรงขอบประตูด้วยนะคะ ทั้งสี่ด้านเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ฝั่งนะคะ คนขับกันบ้างสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบกุญแจ smart keyless นั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูภายในนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรุ่นตัว E นะคะ ระบบนะคะทุกอย่างเลยอย่างตัวประตูนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนของ central lock การปรับกระจกนะคะ ก็คือการนะคะปรับกระจกนะคะ ก็คือจะอยู่ฝั่งด้านนี้หมดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกระจกแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ การหมุนปรับองศากระจกจะอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวส้มโมนะคะทำการสตาร์ทให้ดูก่อนเนาะว่าเลขไมล์ปัจจุบันนะคะคันนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สำหรับคันนี้นะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ กับอีกหลักร้อยเท่านั้นถือว่าเป็นรถปี สิบหก ไมล์น้อยมากๆนะคะสำหรับตัวกระบะเอง แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ลูกค้าก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ จากตัวพวงมาลัยได้เลย ก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นตัว E นะคะสำหรับนะคะ เครื่องเล่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอส บี ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีช่องนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อม ยู เอส บี ได้นะคะ รับสายวางสายนะคะ หรือว่าการเปิดเปลี่ยนโหมดนะคะ ตกปกติตรงนี้ก็คือสามารถฟังเป็นตัวเครื่องเล่นวิทยุได้เลย อ่า อันนี้ก็คือปรับเปลี่ยนใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับตัวแอร์เนี่ยก็ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ การเปิดแอร์นะคะ เย็นสบายเย็นฉ่ำเลยคันนี้ คอนโซลหน้านะคะ เอกลักษณ์นะคะ เป็นสีดำเหมือนกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวนะคะ สีเทานะคะ เป็นเทาอ่อนนะคะ ตัดมานะคะที่คอนโซลหน้าด้วย ภายในนะคะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็อย่างเพิ่มเติมเพดานนะคะ พื้นที่นะคะก็ ค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็อย่างแผ่นแผ่นบังแดดนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เพดานไม่มีร่องรอย มาพร้อมกับไฟอ่านหนังสือนะคะ ตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะด้านหน้านะคะ ใช้งานได้ปกติเลยอ่าอันนี้เดี๋ยวส้มโอเปิดให้ดูนะคะ ภายในนะคะ ระบบใช้งานได้ปกติ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ที่บังแดดนะคะ ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะคะ แข็งแรงทนทานสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ห้า สปีดนั่นเองสำหรับภายในคันนี้นะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กให้ถึง สาม จุดเลยนะคะ ก็จะมีด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะมีตัว แอร์แบ็ก เพิ่มมาให้ สาม จุดนั่นเอง แล้วก็สำหรับนะคะพื้นที่นะคะก็คือกว้างๆทั้งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านข้างเลย มีในส่วนของตัว scuff plate นะคะ ด้านหน้าให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็แผงข้างประตูนะคะ จะมีในส่วนของตัวลำโพงนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ที่เพิ่มเติมมาให้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็นเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะใช้งานนะคะ อยู่ในสมรรถนะที่โอเคเลยสำหรับห้องเครื่องนะคะของตัว Toyota เองนะคะ รุ่น Revo เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยก็จะมีการปรับสภาพเพิ่มอันนี้เบื้องต้นให้ดูเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มส่วนใหญ่รถกระบะของเพชรยนต์ทุกคันเลยนะคะ อันนี้เรากล้ารับประกันกล้าการันตีเลย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เป็นในส่วนของตัวเครื่องแท้เดิมนะคะ ที่มากับตัวรถเลย เราจะมีการเช็คในส่วนของตัว maintenance ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตัวน้ำมันเครื่องตรงนี้ก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ อันนี้ให้ดูคราบน้ำมันณปัจจุบันเลยนะคะ น้ำมันเครื่องก็คือเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีนะคะยังใสๆอยู่นั่นเอง แล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่นะคะก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายให้กับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะคะก็จะมีการเช็คให้กับลูกค้านะคะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้งานได้ปกติอยู่หรือเปล่านะคะแต่โดยรวมแล้วสภาพห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยดูจากในส่วนของตัวคานนะคะเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะตัวน็อตตัวกิฟนะคะยึดเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยหลุดเลยนั่นเอง สำหรับนะคะในส่วนของตัวยึดฝากระโปรงนะคะอาจจะมีรอยถลอกบ้างนะคะแต่รับประกันเลยนะคะฝากระโปรงแท้เดิมนะคะเพราะว่ารถมือสองนะคะส่วนใหญ่เราก็จะมีการเก็บงานสีนะคะหรือว่าเราอาจจะมีการเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะว่ารถกระบะเนี่ยก็เน้นเป็นรถใช้งานนะคะอาจจะมีพวกร่องรอยสะเก็ดหินบ้างนะคะอาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดแต่รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแผ่นเพจกันบ้างนะคะตัวแผ่นเพจเนี่ยอักษรนะคะยังชัดเจนเลยนะคะลูกค้าสามารถเช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศนะคะสำหรับเกี่ยวกับ Maintenance นะคะรถเพชรยนต์ทุกคันเนี่ยรับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะก่อนที่รถเราจะนำเข้ามาเนี่ยจะมีการเช็คประวัติศูนย์ก่อนทุกคันนะคะก่อนที่จะนำเข้าในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนนะคะยังแข็งแรงอยู่นะคะตัวกิฟยึดนะคะทุกจุดนะคะยังอยู่ครบไม่มีหลุดหายเลยสำหรับนะคะฝากระโปรงนะคะอันนี้ก็ดูจากตัวกิฟยึดได้เลยนะคะไม่มีหลุดเลยเม็ดอาร์คนะคะตลอดแนวเรียงกลมสวยไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีนะคะเดิมๆเลยนะคะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะออกนั่นเอง สำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจกระบะนะคะไว้ใช้งานนะคะเป็นกระบะนะคะเน้นทั้งโดยสารแล้วก็เน้นทั้งบรรทุกนะคะส้มโอแนะนำคันนี้เลยเป็นกระบะนะคะ Revo Prerunner นะคะ สองจุด สี่ อี คันนี้ได้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะปี สองพันสิบหกสำหรับคันนี้ราคาตั้งขายเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะถือว่าเป็นรถนะคะค่อนข้างนะคะจับต้องได้นะคะราคาไม่แรงด้วยลูกค้าที่สนใจคันนี้ไม่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น เท่านั้นด้วยนะคะถือว่าไม่น้อยนะคะถ้าเทียบกับในรุ่นปี สิบหก ด้วยกันนะคะลูกค้าท่านใดสนใจรีบโทรติดต่อเข้ามาเลยสำหรับคันนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือว่าลูกค้าสนใจคันนี้ซื้อสดนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะหรือว่าสนใจการจองรถรีบโทรติดต่อเลยแล้วก็วันนี้นะคะส้มโอก็พามาดูรถกระบะนะคะเท่ๆสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะที่ทางเพชรยนต์เรามีแล้วก็มีให้เลือกมากกว่าสี่ร้อยคันเลยนะคะมีทุกรุ่นทุกแบบให้ลูกค้าได้เลือกกันแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้นะคะลูกค้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตด้วยนะคะวันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ